สวัสดีค่ะ มื้อนี้กัญญาสิพาไปเที่ยวไส เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปเด้อจ้าพี่น้อง กัญญาจะพาพี่น้องไปเที่ยวตลาดจ้ะ กะสิอยู่อ้อมๆแอ้มๆแถวที่กัญญาอยู่นี่นะจ้ะพี่น้อง ก็คงสิบ่ได้ไปไกลค่ะช่วงนี้ เพราะว่ายังบ่ทันได้มีเวลาที่จะว่างไปเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกัญญาสิพาไปเที่ยวตลาดไปนำกันเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่อง Kookkai สาวน้อยในเนเธอร์แลนด์เด้อจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่น้อจ้า สบายดีกันบ่คะ ส่วนกัญญาก็ดีสบายดีจ้า อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะ มื้อนี้กัญญาจะพาพี่น้องไปเที่ยวชมตลาดนัดของประเทศเนเธอร์แลนด์เด้อจ้า ว่ามันจะคือของบ้านเฮาบ่เนาะจ้า อยู่ที่เมืองไลเดินจ้าพี่น้อง ก็บ่ไกลจากที่กัญญาอยู่ปานใดจ้า ก็จะห่างออกไปประมาณ 10 กิโลนะคะ ระหว่างที่เราจะไปฮอดตลาดกัญญาก็สิพาทุกคนนะจ้าชมวิวข้างทางไปก่อนนะคะ แล้วก็สิมีเรื่องมาเม้ามอยให้ฟังจ้าพี่น้อง เป็นเรื่องที่กัญญาทิ้งท้ายไว้เนาะจ้าว่า การที่เป็นเมียฝรั่งนี่ แล้วก็ถูกเว้าอิหยังให้แหน่เนาะจ้า พ่อแม่ถูกชาวบ้านเป่าหูจั่งใดแหน่เนาะจ้า เดี๋ยวกัญญาจะมาเว้าให้ฟังในคลิปนี้นะคะ จ้า กัญญาสิมาเล่าให้ฟังเนาะจ้าว่า การที่เป็นเมียฝรั่งเนี่ย มันจะต้องรวยเท่านั้นบ่จ้าพี่น้อง กัญญาก็บ่เข้าใจในความคิดของชาวบ้านเนาะจ้า พ่อแม่ของกัญญาเนาะจ้าที่อยู่บ้านก็ถูกชาวบ้านเป่าหูอยู่ทุกมื้อจ้าพี่น้อง จนกัญญาได้เอาพ่อกับแม่นะจ้ามานั่งเว้ากันนะคะ ปรับความคิดของพ่อแม่ใหม่เนาะจ้าพี่น้อง กัญญาก็เว้ากับพ่อแม่ดีๆนะจ้าพี่น้อง แล้วก็เว้าเหตุผลให้เพิ่นฟังนะคะ กัญญาก็บอกพ่อแม่ว่า พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูจะขอเว้ากับพ่อกับแม่เด้อจ้า ว่าการที่หนูได้แฟนฝรั่งเนี่ย มันบ่จำเป็นว่าเราจะต้องรวยหรือเราจะต้องไปเอาเงินทองของเขานะคะ กัญญาก็สิบอกพ่อกับแม่แบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง กัญญาก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่า ถ้าพ่อกับแม่คิดว่าแฟนของหนูบ่รวย แล้วพ่อกับแม่คิดเบิ่งว่า ถ้าหากว่าเพิ่นบ่มีเงินบ่มีคือไทบ้านเขาเว้าว่าได้ฝรั่งขี้นกแนวนั้นแนวนี้ พ่อกับแม่บ่ต้องไปใส่ใจดอกจ้า เพราะว่าเราบ่ได้คิดคาดหวังเขาในเรื่องนั้นนะคะ กัญญาก็ยกตัวอย่างให้พ่อกับแม่ฟังเนาะจ้าว่า ถ้าสมมุติพ่อกับแม่ได้ สมมุติว่าให้ไปใช้หนี้ให้คนหนึ่ง แล้วพ่อกับแม่บ่ได้สร้างขึ้นมา แล้วพ่อกับแม่จะยังอยากจะใช้หนี้ให้เขาบ่ แล้วพ่อกับแม่สิรู้สึกแบบใดนะคะ ในเมื่อไปใช้หนี้ให้คนอื่นโดยที่เจ้าของบ่ได้สร้างหนี้ขึ้นมา ความรู้สึกของฝรั่งเขาก็คือกัน กัญญาบอกพ่อกับแม่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราบ่ต้องไปคาดหวังอิหยังจากเขา แล้วก็เราบ่ต้องไปสนใจชาวบ้านว่าสิเว้าแบบใด ถ้าหากว่าเขาบ่มีเงิน เขาสิมีค่าซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวประเทศไทยกลับประเทศเนเธอร์แลนด์ไปกลับรอบละ 3 เดือน 3 เดือนอยู่บ่ แล้วก็กัญญาก็บอกว่า แล้วเขาบ่ได้จ่ายแค่เฉพาะเขา เขาจ่ายให้หนูพร้อม ส่งหนูเรียนพร้อม ส่งเรียนอาหารไทย ส่งเรียนภาษาดัตช์ ค่าที่อยู่ที่พัก ค่ากินทุกอย่างเขาจ่ายหมด แล้วถ้าหากพ่อกับแม่คิดว่าเขาบ่มีเงิน เขาสิเอาเงินหม้องใดมาซัพพอร์ตหนูในตรงนี้ มาช่วยเหลือหนูในตรงนี้ กัญญาก็อธิบายให้พ่อกับแม่ฟังแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง คือเป็นการที่ปรับความคิดของพ่อของแม่ใหม่เนาะจ้า กัญญาก็เว้าเหตุผลให้พ่อให้แม่ฟังในทำนองแบบนี้ล่ะจ้าว่า เราบ่ต้องไปคาดหวังอิหยังจากคนอื่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา บ่จำเป็นต้องให้คนอื่นมารับผิดชอบนำนะคะ เพราะว่าหยังแม่นบ่จ้าพี่น้อง เขาบ่ได้มาสร้างนำเรา เขาก็มีหัวจิตหัวใจคือกันกับเรา ถ้าหากว่าเป็นเราลองไปใช้แบบเขา เราก็บ่มีความสุขแม่นบ่จ้าพี่น้อง เขามาหาเรานี่คือได้ภรรยาเดะจ้า บ่แม่นว่ามาเอาเราเพื่อมาใช้หนี้ให้ครอบครัวของภรรยาแม่นบ่จ้า กัญญาก็เลยเว้าให้พ่อกับแม่ฟังว่า พ่อกับแม่บ่ต้องห่วงดอกในเรื่องนั้นนะจ๊ะ ถ้าหากว่ากัญญาเนี่ยได้เฮ็ดงานนะคะ ในส่วนนั้นน่ะ กัญญาจะซัพพอร์ตพ่อกับแม่เองเนาะจ้ะ คือแต่ว่าแฟนกัญญาลาวก็ช่วยเดะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าลาวบ่ช่วยนะคะ แต่ว่าแฟนกัญญาเนี่ย ลาวจะช่วยในแบบที่ว่า ลาวบ่ได้หาปลาให้กัญญาเดะจ้ะ แต่ลาวสอนให้กัญญาให้รู้จักหาปลาเองนะคะ คือแฟนของกัญญาเนี่ย ลาวจะเฮ็ดเบ็ดให้กัญญาจ้ะ แล้วก็ให้กัญญารู้จักไปหาปลามาเอง มากินเอง ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง แฟนกัญญาบอกว่า ถ้าหากว่าจะให้เงินลาวก็ให้ได้นะคะ แต่ว่าให้ไปแล้วมันก็เบิดจ้ะพี่น้อง มันก็บ่มีต่อยอดขึ้นไปอีกเนาะจ้ะ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าลาวเฮ็ดเบ็ดให้กัญญา แล้วกัญญารู้จักหาปลาเองเนี่ย กัญญาจะมีกินมีใช้ตลอดชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าลาวจะบ่อยู่แล้ว ลาวจะเสียชีวิตไปแล้ว กัญญาก็ยังมีอาชีพ เลี้ยงชีพของเจ้าของ เลี้ยงครอบครัวของเจ้าของได้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กัญญาก็เลยอธิบายให้พ่อกับแม่ฟังแบบนี้เนาะจ้ะ พ่อกับแม่ของกัญญาก็เลยเข้าใจเนาะจ้ะว่า อ๋อ มันก็จริงเนาะ ถ้าแม่นว่าเราไปใช้ให้คนอื่น เราก็บ่มีความสุข เขาก็มีความคิดคือแบบคือเรา กัญญาก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่า พ่อกับแม่บ่ต้องไปฟังชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านบ่ได้มาเฮ็ดมาสร้างให้เราอยู่เรากินเนาะจ้ะพี่น้อง มีแต่มาคอยยุยงให้พ่อกับแม่คิดมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เวลาพ่อกับแม่เป็นหนี้มา ชาวบ้านมาใช้ซอยบ่คะ ก็บ่ได้ใช้ซอยแม่นบ่จ้ะ แต่คนที่จะหาใช้ก็คือครอบครัวเราเองแม่นบ่จ้ะ เพราะฉะนั้นหนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อกับแม่สร้างขึ้นมา แล้วแฟนของกัญญาบ่ได้สร้าง แล้วเป็นหยังต้องให้เขามาใช้แม่นบ่จ้ะพี่น้อง นี่คือความคิดของกัญญาเด้จ้ะ กัญญาคิดเอง กัญญาบอกพ่อกับแม่เอง บ่มีไผมาบอกกัญญาเลยจ้ะ เพราะว่ากัญญานึกถึงจิตใจเขาจิตใจเราเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะอยู่นำกันได้ยั่งยืน มันก็จะต้องรับผิดชอบของตัวเราเองนำ บ่แม่นว่าจะให้เขารับผิดชอบทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับในตัวกัญญานี่ แฟนกัญญารับผิดชอบกัญญาเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องหยังก็ตามจ้ะ แฟนกัญญาลาวจะรับผิดชอบนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าพ่อแม่กัญญามีปัญหาเดือดร้อนป่วยบ่สบาย แฟนกัญญาลาวก็ซอยจ้ะพี่น้อง ลาวก็ซอยในส่วนที่ลาวซอยได้เนาะจ้ะ แต่ว่าจะให้ลาวซอยตลอดไป กัญญาก็บอกลาวว่า ในตรงนี้ เพราะว่าพ่อแม่กัญญาน่ะ คือกัญญาจะบอกไว้เลยเนาะจ้ะว่า อย่าเฮ็ดให้เขามองเราว่าเราเห็นแก่เงินนะคะ กัญญาจะบอกพ่อกับแม่แบบนี้นะจ๊ะ บ่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องนะคะ ในครอบครัวของกัญญาเองนะจ๊ะ บ่ได้เกี่ยวกับญาตินะคะ ในครอบครัวของกัญญาเองเลย กัญญาจะบอกแบบนี้เลยจ้ะ กัญญาจะบอกพ่อกับแม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้มาง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา ต้องอดทน เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสำเร็จได้ พ่อกับแม่ก็ต้องรอแล้วก็อดทน เพราะว่าหยังแม่นบ่จ๊ะพี่น้อง ก็ต้องรอวันที่กัญญาได้วีซาสำเร็จทุกอย่าง ได้มาอยู่นี่ ได้เป็นประชากรของคนที่นี่นะจ๊ะ กัญญาก็สิสามารถทำงานได้แม่นบ่จ๊ะ แต่ว่ากัญญาก็มีการวางแผนนะคะ ว่าจะเฮ็ดอิหยังอิหยังนะจ๊ะ กัญญาก็ได้เว้ากับแฟนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ว่าแฟนลาวก็วางแผนอิหยังไว้ให้กัญญาแหน่เนาะจ๊ะ คือทุกสิ่งทุกอย่าง คือแฟนกัญญาว่าเนาะจ๊ะ มันก็ต้องใช้เวลา บ่แม่นว่าสิมีอิหยังได้มาง่ายๆ แล้วก็ได้ในมื้อเดียววันเดียวเนาะจ๊ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ ก็เป็นสิ่งที่กัญญาปรับความคิดของพ่อของแม่กัญญาเนาะจ้ะ ว่าให้คิดในแง่บวกนะจ๊ะ คิดให้ ค่ะ แล้วก็กัญญาก็บอกพ่อกับแม่คิดในแง่บวกเนาะจ้ะ ว่าบ่ต้องไปฟังชาวบ้านนะคะ เพราะว่าชาวบ้านบ่ได้มาเฮ็ดให้เฮามีความสุข บ่ได้มาหาให้เฮากินเนาะจ้ะพี่น้อง คนที่หาก็เป็นครอบครัวเฮาเองเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่กัญญาเว้ากับพ่อกับแม่เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกัญญาสิมาเว้าให้ฟังในคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆมื้อเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของกัญญานะคะ สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกัญญาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ